ครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ หลังจากส่งงานมาแล้วครับวันนี้ได้แล่นเลาะคลองละพี่พัดมาพี่น้องเอ้ย ฝนตกครับ ทางใดไม่มีฝนก็มาเอาเด้อ <coughs> ตกปากยางแห้งหนึ่งพี่น้อง เลาะคลองละพี่พัดมาอำเภอหนองแค่นะครับสอดออกไปสิไปออกไปไป เส้นไปนครนายกเลยสิเขาไปอำเภอหนองจอกครับ ฝนตกปากยางแห้งหนึ่งครับผม นี่ครับบรรยากาศ ช่วงเย็นๆฝนตก ทางไหนบ่มีฝนก็มาเอาเด้อ ต้องหันนี่ทึ่งล่มครับทึ่งตกทึ่งล่ม นี่ครับตกไปทั่วเลยบานนี่ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศริมทางตอนเย็นครับ ฝนตกฝนตก ชุ่มชื่นชุ่มชื่นชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำ ตกก็มาตกแต่อยู่อัน หม่องเขาเจ้ามีน้ำ หลายแล้วเนี่ยล่ะ แต่ทางภาคอีสานคือบ่ไปตกวู้นี่พี่น้องเอ้ย ทางเขาเจ้าเหลียงแรงต้องการน้ำเขาเขาเจ้าตายพูดเอาต้นไม้ครับต้นไม้ล่ม ฝนมันล่มมันแห้งครับบางหันเนี่ย ทางเพิ่นอยากได้น้ำผมบ่ไปตก ทางนี้มีน้ำคลองอยู่เขาเจ้าดูดขึ้นใส่หน้าได้พี่น้อง ตกยางแห้งหนึ่งพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ ว้า ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำครับเย็นเย็นเย็นบรรยากาศเย็นเย็น พุ่นครับน้ำเขาเจ้าดูดขึ้นมาใส่หนองใส่หน้าใส่บึง ใส่หนองเขาเจ้าเลี้ยงปลาพี่น้อง โอ้ต้นไม้ล่มพี่น้องเอ้ย ลมมันแห้งว่างใดหัน ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำครับนอนเย็นสบายเมื่อแรง ฝนจะตก ฟ้าจะร้อง โอ้ สมกับมันฮ้อนเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ผมไปจอดกินเขาหันเหงื่อแตกเหงื่อแตนครับฮ้อน ฮ้อนเอ้าฝนสิตก เอารถสวนทางมาก็ต้องเปิดไฟแล้วครับ ฝนมันตกแห้ง ขับรถกันระวังเด้อพี่น้องเอ้ยฝนตกก็ ระวังมึนครับจะขับแห้ง เข้าโค้งก็เข้าค่อยๆ อ่า สำหรับ มื้อนี้ก็ มีแนวจะให้ผู้น้องให้ ให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะครับถ่าย ให้เบิ่งก็ส่ำนี้ล่ะครับเด้อครับผม ก็ สวัสดีครับ